แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ ขนมปังก็เย็นดีแล้วนะคะ ให้ดูความนุ่ม นี่นะคะก็ความนุ่มนะความเด้งเดี๋ยวจะดูด้านในฉีกมาหนึ่งชิ้นนี่ เยื่อใยก็พอมีนะคะ ไม่เยอะมาก ตามประสาโฮลวีตเนาะโฮลวีตเขาก็ไม่ค่อยมีเยื่อใย อะไรอยู่แล้วเยอะแยะ นี่นะคะเนื้อขนมปังก็ฟูๆนะคะ ด้านในแกะให้ดู ฟูๆแบบนี้เลยค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นขนมปังลูกเกดเนยสดนะคะ แต่ใช้โฮลวีตล้วนนะคะ หลายๆคนขอมานะคะ ขั้นแรกนะคะใส่นมนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือและน้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือกับน้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีนะคะ สูตรนี้นวดเครื่องได้นะคะ นวดมือได้นะคะ จากนั้นไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ถ้านวดเครื่องก็นวดจนขึ้นฟิล์มนะคะ ใส่ยีสต์ค่ะ จากนั้นตามด้วยแป้งโฮลวีตค่ะ สูตรนี้ถ้าใครใช้โฮลวีตแบบหยาบนะคะ ให้ผสมแป้งทำขนมปังไปได้สัก ร้อยกรัมหรือแปดสิบกรัมนะคะ แต่ถ้าใครใช้โฮลวีตละเอียดก็ใช้เป็นโฮลวีตทั้งหมดได้ค่ะ เพราะว่าแบบหยาบถ้าไม่ผสมแป้งทำขนมปังเลยเนี่ยเขาจะร่วนนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่มนะคะ นี่นะคะเมื่อเราผสมไปสักพักเนี่ยแป้งเขาจะแฉะขึ้นมาเองนะคะ เปิ้ลใช้นมและ ไข่เย็นๆนะคะ จากตู้เย็นเลย นะคะ เพื่อไม่ให้ยีสต์ทำงานนะคะ เพื่อชะลอการทำงานของยีสต์ เดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝานะคะ พักเอาไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้ แป้งโฮลวีตเนี่ยเขาดูดซับของเหลวให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เนย นะคะ หรือ น้ำมันนะคะ แต่สำหรับใครที่นวดเครื่องนะคะ ก็พอนวดเข้ากันแล้วนะคะ เป็นก้อนแล้วนะคะ ก็ สามารถใส่เนย หรือใส่น้ำมันลงไปได้เลยนะคะ สูตรนี้ เพราะว่าเปิ้ลจะนวดด้วยมือ เปิ้ลจะทิ้งให้เขา ให้แป้งเนี่ยเขาดูดซับของเหลวให้ดีให้อิ่มก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำมันนะคะ จะทำให้แป้งแฉะน้อยลงด้วย เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาใส่เนยนะคะ เราจะนวดเนยลงไปในแป้ง รอบนี้เปิ้ลจะนวดด้วยมือนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้เห็นไหมว่า เขาเริ่มแบบมีฟิล์มมีอะไรมาเอง นะคะ อันนี้เป็นทริคที่ใช้ได้ดีกับแป้งโฮลวีตนะคะ เพราะว่าโฮลวีตเขาจะดูดของเหลวได้ช้านะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะ ถ้าใครนวดเครื่องก็ไม่ต้องพักแป้งนะคะ ถ้าใครนวดมือพักแป้งก็ดีนะคะ หรือใครนวดเครื่องก็ไม่ต้องพักแป้งก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงเครื่องเขานวดเนี่ยเขาช่วยกระตุ้นกลูเตนได้ดีกว่าการนวดมืออยู่แล้ว นะคะ ถ้านวดมือเนี่ยพักการพักแป้งแบบนี้ก็จะช่วยให้เรานวดน้อยลงค่ะ นะคะ เพิ่นใส่เนย ลงไป ใส่เนยแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเป็นปกตินะคะ เราก็นวดให้เนยเข้าไปในแป้งนะคะ นะคะ เนี่ยเขาจะแฉะขึ้นเป็นปกติ เดี๋ยวพอแป้งเขาดูดเนยอะไรเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะ หายแฉะเองค่ะ นะคะเป็นนวดจนเขารวมเป็นก้อนแล้วก็ หายแฉะหายติดมือนะคะ เป็นนวดไปประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ประมาณสิบห้าเกือบยี่สิบนาทีน่าจะได้แหละ นะเปิ้ลไม่ได้จับเวลานะคะ ตอนนี้แป้งก็ นะยืดหยุ่น แต่คือโฮลวีตเขาไม่ค่อยฟิล์มอยู่แล้วนะคะ วิธีดูแป้งว่านวดได้ที่แล้วนะคะ นวดมือก็คือนี่ เอามาเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย เนี่ย เขาจะเหมือนสไลม์อะค่ะ จะดึงดึงแต่ว่าไม่ขาดจากกันนะ ถ้าเขาขาดหลุดตุ๊บลงมาดัด มันแปลว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ นะเปิ้ลรวบให้เป็นก้อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพักไว้จนขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ คือลูกเกดนะคะ เปิ้ลใช้ลูกเกดตุรกีนะคะ เป็นซูลตัน นะคะ พันธุ์ซูลตันเขาจะนิ่มเหลืองนะคะ ไม่ไม่ดำมาก แล้วก็นิ่มมากนะคะ แล้วก็หวานมากๆนะคะ สูตรนี้เปิ้ลใช้ลูกเกดแค่หกสิบกรัมนะคะ เปิ้ลใช้ไม่เยอะ ใส่น้ำเดือดลงไปค่ะ แช่เอาไว้อย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ลูกเกดนิ่ม และเพื่อให้ลูกเกดเนี่ยมีความชื้นนะคะ ในเมื่อเขามีความชื้นในตัวเขาเองแล้วเนี่ย เขาจะไม่แย่งความชื้นจากตัวแป้งหรือตัวโดนะคะ ทำให้ขนมปังเราไม่แห้งด้วยนะคะ แป้งที่พักไว้ก็ขึ้นเป็นเท่าตัวดีแล้วนะคะ ลูกเกดเปิ้ลสะเด็ดน้ำเอาไว้แล้วนะคะ เราจะซับน้ำส่วนเกินเขาออกนิดหนึ่งนะคะ วางบนทิชชู่ทำครัวค่ะ ซับเพื่อไม่ให้โดแฉะนะคะ เพราะว่าบางทีเขามีน้ำส่วนเกิน นี่นะคะ ไม่ติดมือก็พองขึ้นมาดี เปิ้ลจะนวดลูกเกดเข้าไปในโดนะคะ เป็นการไล่ลมไปในตัวแล้วก็นวดลูกเกดเข้าไปด้วยนะคะ ใครไม่อยากให้โดขาดนะคะ เป็นรอยลูกเกดก็ใส่เป็นไส้เอานะคะ แต่เปิ้ลชอบให้มีเนื้ออยู่ในขนมปังด้วย เดี๋ยวเปิ้ลจะแบ่งเป็นเก้าก้อนนะคะ อบในพิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ พิมพ์เจ็ดนิ้ว เปิ้ลมีไซส์เดียวละค่ะ เจ็ดนิ้ว เพราะว่าที่ตุรกีเขาขายเป็นไซส์ standard นะคะ เปิ้ลก็ไม่อยากสั่งมาจากไทย ค่าส่งอะไรแพง ก็ก้อนละประมาณ หกสิบสอง กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะ แบ่งเป็นเก้าก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงกลมค่ะแป้งแฉะแต่ว่าไม่ติดมือไม่ได้ติดมืออะไรเยอะแยะนะคะ จนทำงานไม่ได้นะคะ นี่นะคะเนี่ยถ้ามีลูกเกดเนี่ยกลูเตนเขาจะขาดแบบนี้นะคะ ลูกเกดเขาจะโผล่ออกมา เป็นปกตินะคะ ใครไม่ชอบนะคะ ก็อย่างที่บอกปั้นแป้งเปล่าๆแล้วใส่เป็นไส้ลูกเกดเอาโควิดนะคะ เขาจะไม่ค่อยเนียนเหมือนแป้งธรรมดานะคะ ไม่ไม่เนียนเหมือนพวกแป้งขนมปังธรรมดานะคะ เป็นปกติค่ะ ถ้าอยากให้หน้าเนียนก็เก็บลูกเกดเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ค่อยคลึง หน้าเขาก็จะเนียนหน่อย แบบนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นแป้งแตกๆนะ อย่างที่บอกนะคะ ใครชอบลูกเกดโผล่ๆก็แบบนี้ได้เลย ถ้าใครไม่ชอบลูกเกดโผล่ก็เก็บลูกเกดเข้าไปด้านในหรือใส่เป็นไส้นะคะ แล้วก็คลึงให้เนียน แบบนี้นะคะ นี่จะเห็นว่าสามก้อนสี่ก้อนเปิ้ลคลึงให้เนียน อันนี้เปิ้ลก็คลึงแบบลูกเกดโผล่นะคะ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นฟูเต็มพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทานมด้านบนก่อนนำเข้าอบนะคะ เปิ้ลพอแป้งขึ้นมาครึ่งทางเปิ้ลก็วอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะ จะเห็นว่านี่ตรงที่เป็นลูกเกดเนี่ยเขาจะมีรอยฉีกขาดของแป้งแบบนี้นะคะ นี่ให้ดู ปกตินะคะ ถ้าใครอยาก ให้เนียนๆก็ทำแบบนี้นะคะ นี่นี่อย่าแบบช่วงลูกพวกเนี้ยเขาจะเนียนๆ เพราะว่าเปิ้ลเก็บ ลูกเกดเข้าไปด้านในนะคะ เท่านั้นเองค่ะ นี่คือความแตกต่างของการขึ้นรูป นะคะ ที่เปิ้ลทำให้ดู ทานมด้านบนค่ะ ใครชอบสีเข้มๆก็ทาไข่แดงผสมนมนะคะ ใครชอบสีอ่อนๆก็ทานมค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ แล้วก็เอาออกจากกระดาษรองอบด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาออกช้านะคะ เขามีไอน้ำจากความร้อนนะคะ เดี๋ยวจะแฉะ ใครชอบเนยทาเนย ใครชอบมาการีนทามาการีนไม่ผิดนะคะ ทิ้งเขาไว้ให้เย็นในอุณหภูมิห้องนะคะ ก่อน จะทานนะคะ ให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ นี่นะคะก็ความนุ่มนะความเด้ง เดี๋ยวจะดู ด้านในฉีกมาหนึ่งชิ้นนี่ เยื่อใยก็พอมีนะคะ ไม่เยอะมาก ตามประสาโฮลวีตเนาะ โฮลวีตเขาก็ไม่ค่อยมีเยื่อใย นี่นะคะ เนื้อขนมปังก็ฟูๆนะคะ ด้านในแกะให้ดู ฟูๆแบบนี้เลยค่ะ ก็ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ